วันนี้เราจะมาทำปลาหมึกอันนี้ก็คือเอาเอาตีนลงครับ
ปลาหมึก ครับ
นี่มัน
โอ้ครับขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
นะครับ นี่เราเลือกส่วนที่ดีที่สุดของปลาหมึกมาครับแล้วเราต้องมองด้วยว่าอันไหนมันดีเนี่ยครับ ตรงที่มีแบบนี้ครับเนี่ยนี่คือมีดที่ดีที่สุดในบ้านนี้
ครับ
ไอ้เหี้ย
คุณไม่หันทักทีครับคุณบ่นอะไรอยู่ครับต้องหันแล้วครับ
นี่ครับ นี่คือส่วนที่ดีที่สุดครับ
ผมว่าไม่ต้องเช็คเอ้า
ใช่ครับนี่
คุณโจที่ทำไมเนี่ยโอ้เสียดาย
ไอ้สัตว์
ไม่ครับนี่คือเราจะเอามาทำสเต็กครับ
ดิ
มึงฉีแดกยังวะ
โอ้เอาไปเอาเขาเออ
เนี่ยอันนี้ไม่เอาครับ
นะครับส่วนที่ดีครับ
เอ้าเตาก็ยังไม่ตั้งอยู่นะครับ
เดี๋ยวหมักก่อน
โอ้หมักก่อนเนาะหมักมาครับถึงขั้นหมักยังครับผมจะหมักแล้วนะ
นี่คือ ส่วนที่ดีที่สุดครับ เราคัดมาอย่างดีเพื่อทำสเต็ก
เออ เออเตรียมไว้เอากองไม่ต้อง
จากนั้นครับปาดให้เป็นลายลูกเต๋าครับโอ้สนิม
นะครับ สนิม ไม่คุณไม่คุณล้างสนิมก่อนครับล้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวใจเย็นวิธีการหมักของเรามันมันเป็นสูตรลับ
เอาคุณหันสียังไงผมรอหมักอยู่นะครับเนี่ย
ใจเย็นครับ นี่เป็นลายลูกเต๋าแล้ว
ไม่ครับต้องเอาดวดต้องเอาดวดพี่ครับนี่ครับต้อง
โอ้ยโอ้โห
เอาดวดโอ้โห
ชิบหายแล้ว
ต้องเอาดวดนะ
ชิบหายแล้วแบบนี้
ไอ้สัส
ต้องต้อง ดวดครับต้องดวดอย่างนี้
ไม่เอาอันนี้ตัดออก
อุ้ยอะไรต้องดวด
โอเคครับหมักขั้นแรกนี่เลยโฆษณาหน่อยซีอิ๊วดำฉลากส้มหรือเปล่า
ใช่ครับโอ้ยอันนี้มันใช้นานแล้วนะครับเนี่ย
ไม่รู้ นี่ครับ ลองหมักเข้าไปตามร่องนี่ครับอ่าต่อด้วย
นะครับต่อต่อด้วย
น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวหมักเข้าไปกลิ่นนี่หอมมากครับน่ากินไปก็ตามด้วยเฮลบอยเพื่อเพิ่มความหวานให้เนื้อมันสัมผัสกับลิ้นนะครับ
เออไม่ใช่ซีโอครับผมพูดผิด ใช่ คุณต้องใส่อัน
ผงชูรส
บอกได้เลยครับ
นิดเดียว
ไตครับ
อ่าต่อไปก็อันนี้อะไรครับเนี่ย
ปัดแดก
อ๋อนี่พริกแกงครับพริกแกง
ไม่อะไรครับเนี่ยพี่แกงครับโอ้
พริกแกงเพื่อเพิ่มความเผ็ดเอาเปิดไม่ได้ครับ
อ้าวคุณเปิดไม่ได้ครับทำไมมันเปิดได้อะแย่เลย
เราจะใส่เฉพาะน้ำพริกแกงครับนี่ครับจะเห็นเป็นหยดๆอ่าปิดฝาเรียบร้อยเป็นการเสร็จพิธีการต่อไปเป็นขั้นตอนการย่างครับ
เปลี่ยนเลยครับ
ขั้นตอนการหมักเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับสีเหลืองแบบน่ากินมากครับ
กินแม่ง
แล้วก็ต้องเอาใบอันนี้
กินแบบได้เลย
ไม่เราต้องใบนี้อันนี้มากบไว้ก่อนครับ
นะครับนะครับ
ใบตองเฮ้ยไม่เอาเลยครับเอาข้างล่างอยู่ครับนี่ครับใบตองมากบไว้ก่อนครับ
อ๋อ โอ้ โหอันดีๆไม่เอานะครับ
เอออันนี้ครับใส่ไปเลยครับพับพับไว้
เราต้องห่อไว้ใช่ไหมครับ
ใส่ห่อพับไปเลยครับ
ตามสูตรเลยนะครับตามสูตร
ครับพับไปเลย
แล้วหลังจากที่ย่างเสร็จแล้วค่อยเปิดออกมา
ใช่ครับ
นี่คือ item rare ที่หายากที่สุด <laughs> ปรุงด้วยฝีมือผมเองเลยนะครับเนี่ย บอกไว้เลย TARO Studio เมนูชิ้นที่หนึ่ง
คือปลาหมึกเขาเรียกว่าปลาหมึกหมัก
เดี๋ยวเราไปจุดไฟก่อนครับและนี่ก็คือการใส่ถ่านเข้าไปในเตาของเรา นี่เป็นเตาที่ผ่านการย่างมากว่าร้อยครั้ง นี่คือพัดที่มีรูครับนี่สามารถให้ลมผ่านเข้าออกได้นี่ครับ
นี่
ที่หมักเสร็จสรรพแล้ว
เอาไม้อะไรก็ไม่มีครับเราทำไมใส่ไปอย่างนี้เลย
หน้าตาปลาหมึกที่หมักมันจะอยู่ในนี้ครับ
จะใส่แล้วใส่ไปอย่างนี้ครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ พอเราย่างเสร็จมันจะหอมมาก
เราเริ่มจุดไฟครับตอนนี้นี่ครับ
อ้าว เริ่มแล้วโอ
เอาเอาดับโอ้
ดับ โอ้แย่ครับผมว่าเอาถ่านไปย่างก่อนครับ
อะไรวะเนี่ย เออเอาถ่านไปย่างถ่านไปย่างดีกว่า
เอานี่มันปลาหมึกของเราครับ โอ้โห item rare โอ้ทำกับ item rare อย่างนี้ได้
โอ้ยอะไร เนี่ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้ อะไรก็ ไม่รู้
item rare เราโอ้เก็บมาแล้ว
โอ้อะไรเนี่ยโอ้อะไร
ของดี
เอาอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับโอ้อยู่นี่โอ้
โอ้ทำอย่างนี้กับ item rare ของเราได้ไงครับเนี่ยดีนะครับปลาหมึกยังไม่หลุดออกมาครับ
โอ้ เราจะ
เราจะเอา
ถอดเสื้อครับ
ถ่านไปย่างก่อนและนั่น
เสียครับ
ดูอะไรวะ
ก็คือสำนักแม่ชีที่อยู่ตรงข้ามกับที่ค ครัวของเราอ่านั่นแหละ
ไม่ว่าขี้ไตใส่ไปอะไร
เขาได้สูตรการ
ไปถามมาแล้ว
ดังไฟให้ใส่ไอ้นี่เข้าไปเยอะใช่ไหมใส่ให้หมดเลยครับไม่ต้องเหลือ
ใช่ใช่ อีใส่ไปหมด
<laughs> พรุ่งนี้ไม่มีอะไรดังไฟแล้ว
พรุ่งนี้ไม่มีแรงไฟมันคือยางบักตอยนี่เองผมว่าผมได้กลิ่น
มันต้อง อ๋อ มันคือยางบักตอย
ยางบักตอย
ยังบักตอย
<laughs> ยางบักตอยนี่แปลไทยนะครับ
ยางมาตอย
ยางมะตอยอ๋อแม่งไม่ได้แตกต่างเลย
ก็ใส่ไปเยอะ แล้วทำไมไม่ติดครับเนี่ยบอก
อ้าว
บ่ติดแล้ว
มื้อนี้สิได้กินบ่
บ่ได้เมียแล้วสิ
โบราณบอกดังไฟไม่ติดจะไม่ได้เมียนะครับ
ไม่ได้เมียนะครับดังไฟไม่ติด
แต่ว่าไม่ทันแล้วครับมีเมียไปสามสี่คนแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วโบราณไม่จริงนะครับ
แล้วติดแล้วครับเราต้องหาอะไรมาใส่ครับเพราะโอ้ยไม่ได้แล้วครับเราใส่ครับ
<laughs> ควัน
ต้องหาอะไรมาใส่ครับตอนนี้
โอ
โอ้
โอ้เรียบร้อยครับ
้ เผาบ้านเลยไหมครับ วันนี้ก็ไม่ติดครับ
หันไปสำนักแม่ชีครับโอ้โหสำนักแม่ชีถึงกับปิดนี้เราไปแล้วตอนนี้
โห โอ้ปีนี้ครับเราได้
ปิดปิดประตูนี้เราไปแล้ว
เอาควัน
และนี่ก็คือ item rare ของเราครับวางลงไปแบบนี้เลย ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าสุกไปแล้วข้างหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นหมกปลาหมึกมันเยี่ยมเป็นส่วนที่ดีที่สุดของปลาหมึกผมว่ามันยังไม่สุกนะครับ
สุก ฟังเลย โอ้สุกแล้วนะครับมันไหม้หมดแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอะไรครับอะไร
โอ้โห มันออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเอาวางครับวางครับวางวางโอ้โหมาแล้ว
โอ้ย โอ้อะไรครับโอ้ย
มาดูโคตรเชีย
ดูครับ
โอ้
เลยครับ
มาดูกันครับ
ยมดเต็มเลยครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โหนี่นี่คือโต๊ะที่เต็มไปด้วยมดครับโอ้โหนี่คือหน้าตาของปลาหมึกครับเอามาใส่ลองดีๆครับนี่ครับโอ้โหกลิ่นหอมมากครับกลิ่นหอมแบบ
ตาม
ปลาหมึกได้กลิ่นของเฮลบูบอยพร้อมกับซอสหมักเครื่องเทศอย่างดีโอเคครับ
แล้วก็มี
ขอเชิญเชฟยูครับ
มาที่โต๊ะมาที่โต๊ะครับคนชิมของเราก็คือยุของเรานี่ครับก็เชฟยุ <laughs> มาแดกอาหารของเขา
นี่แหละครับ
นี่ครับอันนี้เป็นอาหารที่ <laughs> โอ้โหจิ้มจิ้มครับโอ้
นี่ครับ เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยรสชาติเป็นไงครับ
เฮ้ยเขาคอเว้ย พี่เขาคอ
เฮ้ย ไหนโอ้
แม่งเอ้ยพี่เขาคอ
โหแย่แล้วนะครับจัดจัดตอนใหญ่ครับแบบโชว์ประสิทธิภาพไม่ต้องฉีกครับชิ้นเดียวหมดเลยครับ
ครับ ขอเงียบก่อนนะครับ
นี่ครับนะครับจัดเลยครับขอบใจ
นี่ครับ
โอ้โห ให้หมดแล้วหมด แล้วโอ้โห
เฮ้ย
นี่ครับตีนตีนตัวเองครับไม่เป็นไรครับตีนพวกกูไม่เกี่ยวนะครับนี่คือตีนเขาคนเดียวแต่เป็นตีนผมด้วยผมก็จะมีส่วนร่วมด้วยนะครับแต่ว่าไม่ครับรสชาติเป็นไงครับรสชาติ
รสชาติก็ดีครับ
มัน มันเยี่ยม
เยี่ยมจริง
อร่อยมาก
โอ้นี่ก็บรรยากาศนะครับแบบได้ครับบรรยากาศท่ามกลางเยส
เกลียดไอ้สัส
โอ้โห
โอ้
รสชาติใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช้ได้ครับใช่
ใช้ได้ <laughs> หมักอย่างดีครับมันจะไม่ใช้ได้ยังไงครับโอ้โห
เป็นอะไรที่แย่ มันมาจากนี่ครับตีนผมอะ หมักไม่ได้ไงไม่รู้ครับ
ไป
กินเสร็จแล้ว
เอาครับนี่ครับก็เชฟยุ
เชฟยูไปแล้วครับ
หลังจากที่
ไปแล้วครับ
หลังจากที่กินเสร็จครับโอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีไฟไฟไฟระวังสายไฟ
อะไรครับโอ้สายไฟระวังครับโอ้โหเขาทำการปีน
กินบ้านคนอื่นแล้วครับ
ปีนบ้านคนอื่นแล้วตอนนี้
ไปไหนแล้วครับน่ะ
อ้าวมืด
จะไปล้างบ่อดูบ่อนี้
ทางนี้ครับโอ้โห
โอ้
ไหมมันเยอะ
โห
ไอสัตว์กูต้องลงไปด้วย
โอ้โห
มันเยอะครับต้องลงมาด้วยดิครับ
โอ้โหอย่างงี้เอาลงไปโอเคครับตอนนี้ตากล้องของเราก็ตามไปโอเคครับไปแล้วครับตอนนี้
ต้องลง
เข้าไปกันแล้วไปล้างมือกูไม่ไปครับ
แบบโอ้โหไปแล้ว
น้ำส่วนตัว
เหยียบ เรียนดังจัง
ไปครับเชฟยูครับล้างแล้วครับ
อ๋อครับเนี่ย มีคนมามีคนมาเว้ย คนมาเว้ย
ล้างเสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็ไปสิครับ วิ่งสิครับ เสร็จแล้วก็วิ่งสิครับ
นี่คือเชฟยุครับ
เอากระเบื้องครับข้างหน้ากระเบื้องครับ
ที่บ้านไม่มีน้ำล้างมือครับเจ๊ไปแล้ว